ที่จีนนั่นเองค่ะ
โอ้โหดูคน
เป็นปรากฏการณ์ iPhone 13 มีการจำหน่ายครั้งแรกที่จีนนั่นเองทำเอาเหล่าสาวกที่จีนเนี่ยโอ้โห ต่อคิวกันตั้งแต่ห้างยังไม่เปิด และนี่ก็เป็นภาพนะคะ เหตุการณ์ขณะที่พี่จีนของเราเนี่ยกำลังเข้าห้างไปและขึ้นไปหา iStudio
เออ
นี่คุณก็ดูภาพแล้วกันฉันเอามาให้ดู
ดูสิ
อันนี้เหมือนเขาไปคอนเสิร์ตหรือไปอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะทะลักห้างห้างแตกต่อคิวกันขึ้นมา
โอ้โหดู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 โอ้ยตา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 ย
พี่ว่าเหมือนของฟรีไหม
ฮะ <laughs> อุ้ยตายดูน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นดูดิโอ้โห
มันของฟรีเลยนะ เขาจริงจังกันมากนะจ๊ะ
โอ้โหตายตายตาย
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นมาหมาดๆเลย
เห็นแล้วขนลุกเลยอะ
นะศุกร์ที่ 24 กันยายน หลังจากนั้นเนี่ยเขาว่าโอ้โหจำนวนมันเยอะเหลือเกินอะ เขามาร้องแต่8โมงอะห้างยังไม่เปิด
อืม
จน 10 โมงเนี่ยห้างเปิดก็ทะลักกันเข้าไปเลยค่ะ ไปรอเลยนะจ๊ะ แต่สาขานี้ที่เขาไปมันมีแค่190 เครื่องเท่านั้นนะ
อ้าวงั้นก็อดนะสิ
ก็ใช่อะสิ
เออ
190 เครื่องเท่านั้น สุดท้ายค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยกังวลในเรื่องของความปลอดภัย ก็ขอให้นักช็อปเดี๋ยวเดินทางกลับมาใหม่นะจ๊ะ
จ้า
มาวันถัดไปละกัน เดี๋ยวจะพัฒนามีคิวที่จัดการดีกว่านี้นะคะ
เออ
แต่ภายในเว็บไซต์นั่นเองเขาพบว่ายอดการสั่งจองสินค้าล่วงหน้าเนี่ยก็เยอะกว่าเดิมอีกนะ คนมากกว่าละ5ล้านคนเลยนะที่เขาจอง iPhone 13 เนี่ย แล้วประเทศไทยล่ะ ยังไงดี
ไม่แต่ตอนแต่
จะต่อคิวแบบนี้ไหมอะ
คือจะบอกว่าแต่ตอนที่ iPhone 13 เขาเปิดตัวมาเนี่ยหลายๆคนเขาก็อุ๊ย เขาก็ดูว่านะเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยสีของ iPhone บางคนอาจจะเออนะบางคนเขาก็ชอบไงบางคนเขาก็ไม่ชอบไง
มันสวยนะ อืม
เออนะก็อาจต้องรอดูนะว่าเข้าไทยเมื่อไหร่ไม่แน่เข้าไทยอาจจะสถานการณ์คล้ายๆกันก็ได้